อ่าจูงกะสวัสดีบัตรแมวบงปูนบัตรเรื่อยๆเนี่ยเนาะ วันนี้นะครับก็อยู่กับพ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับผม ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม สวัสดีแฟนคลับ ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สำนัก ปู่ฤาษีนะครับผม สำนักอาจารย์ปู่ป้อมนะครับในวันนี้นะครับ วันนี้ผมมาหาอาจารย์ปู่นะครับ เพื่อที่จะมารับ แผ่นจานอักขระนะครับผม มารับแผ่นจานอักขระนะครับกับอาจารย์ปู่นะครับ ไปไว้ทำ ไปไว้ใส่กับตะกรุด ตะกรุดช้างนะครับผม มวลสารช้างนะครับในวันนี้ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ มาแต่เช้าเนาะ
ครับวันนี้จะต้องไป รับของแจกครับ
แจกอะไร
เขาจะแจกอะไรนี่นะแจก ข้าวสารอาหารแห้งครับผมช่วยโควิดชาวช้างครับ
โอ้โควิด จริงๆมันต้องเอาอ้อยมาให้ชาติรถหนึ่งเนาะไม่ใช่ซื้อ
เขาก็มีพวก อาหารเม็ดอาหารอะไรมาให้ช้างแก่ช้างอะไรอยู่อาจารย์
อ๋อ
ครับผม
ตามสบายไปหนึ่งแล้วจุดธูป
ครับผม ครับผมตอนนี้ก็นั่งอยู่กับอาจารย์ปู่ฤาษีนะครับ ตอนนี้อาจารย์ปู่กำลังจะเขียน อักขระให้นะครับ ลงแผ่นทองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารับแผ่นทองนะครับ จานอักขระนะครับจากอาจารย์ปู่ฤาษีป้อมนะครับผม นี่ครับ ตะกรุดรถนี้นะครับ จะให้ เอฟ ซี ได้ เช่าบูชากันนะครับผม บางที เอฟ ซี แวะเข้ามาเยี่ยมบ้านช้าง SRITHAPTHAI ก็จะได้มีของดีนะครับ ติดตัวนะครับ อันนี้จานมือนะครับ รับกับมือของอาจารย์ปู่เลยนะครับ วันนี้ มาดูวิธีการทำตะกรุด ของอาจารย์ปู่ฤาษีนะครับผม เนี่ยนะครับ เป็นตะกรุดจานมือนะครับ อักขระจากอาจารย์ปู่ฤาษีป้อมนะครับ ก็จะไปใส่โหลดที่บ้านนะครับ แล้วก็จะมี ขนหางช้างของช้างพ่อใหญ่นะครับ แล้วก็ลกช้างนะครับผมเล็บช้างของพ่อใหญ่นะครับผม รวมกันนะครับ ก็จะให้ เอฟ ซี ที่มาเยี่ยมบ้านช้าง SRITHAPTHAI นะครับ ได้รับของดีติดตัวนะครับผม ในวันนี้ผมก็มารับกับมือของอาจารย์ปูนะครับ ตอนนี้ ส่วนอันใหญ่นี้นะครับ ผมให้อาจารย์ปูเขาทำ ไว้ติดตัวนะครับผม อาจารย์วันนี้ไม่ไม่ได้ไปไหนนะครับ
ไม่ได้ไป เพราะติดโควิด <laughs> ไปไหนไม่ได้ เราต้องตามตามนโยบาย
ครับผม
ต้องช่วยเหลือกันถ้าเราไม่ช่วยก็ โรคไม่จบ
ครับ
เพราะมันเป็นโรคของพวกเราทุกคน
ครับผม
ช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วมันก็จะจบมันก็จะหายไปเอง
เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่มาเยี่ยมบ้านช้าง SRITHAPTHAI นะครับ อยากจะมา ที่สำนักอาจารย์ปู่ฤาษีก็พอไม่หัวใจศิลป์ก็จะพามานะครับผม ตอนนี้อาจารย์ปู่กำลังจะถักเชือก ร้อยใส่ ตะกรุดนะครับผม แผ่นแผ่นทองนะครับ ถ้าไม่มีโควิดก็อาจารย์ปู่ก็ไม่ได้อยู่สำนักง่ายๆนะครับผม ใช่ไหมอาจารย์
โอ้
อาจารย์จะไป ป่านะครับ
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหาจักจั่นว่านจักจั่น
ครับ ถ้าอาจารย์ถ้าไม่มีโควิดนี่อาจารย์จะไปหา ว่านจักรจันทร์นะครับผม
ว่านจักจั่น
หามาก็ไม่ได้มาหามาแล้วนะครับมาแจก ผู้คนนะครับผม แต่ละปีหาได้กี่ตัวครับอาจารย์
ก็แล้วแต่ฝน ถ้าฝนตกดีมันก็ได้เยอะครับมันก็คล้ายๆเห็ดอะ
หามาได้ก็มาแจกทั้งนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
แจก
แจกอย่างเดียวครับอาจารย์ปู่ฤาษีแจกอย่างเดียวนะครับผม
ไม่ขาย ของฟรีมีอยู่ที่นี่
ครับ
<laughs> ที่อื่นไม่มี
อาจารย์ปู่ไม่เคยขายนะครับมีแต่แจกอย่างเดียวนะครับของที่หามาได้นะครับส่วนมากจะเป็นว่านจักรจันทร์ใช่ไหมอาจารย์ที่เข้าป่าไป
ก็ทั้งว่านทั้งแร่
หลายอย่างเนาะ
หลายอย่างพวกว่านสาวหลงก็มีอะไรก็มี
อาจารย์ อาจารย์ได้กี่ดอกครับเนี่ยกี่แผ่นครับ
ร้อยห้าสิบดอก
นี่นะครับร้อยห้าสิบดอกนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ช่อง Family ศรีทับไทยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ช่อง Family ศรีทับไทยเลยนะครับเนี่ย ตะกรุดจานมือนะครับ จากอาจารย์ปู่ฤาษีป้อมนะครับผม ให้ ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ช่อง Family ศรีทับไทย ให้ได้มีติดตัวกันนะครับผม เสร็จจากนี้ก็จะเอาไปใส่โหลดนะครับ ใส่โหลด ทำสายห้อยนะครับผม แล้วก็มีขนหางช้างพ่อใหญ่นะครับ แล้วก็ จะมีลกช้างนะครับใส่ไปด้วยกันนะครับผม ให้ เอฟ ซี ได้ พกติดตัวนะครับช่วงนี้ ช่วงที่มีโควิดนะครับ ศรัทธานะครับผม มาเที่ยวบ้านช้างศรีทับไทยก็จะมีของดีไว้ติดตัวกันนะครับ ของครูบาอาจารย์นะครับผม หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงจะได้มาเร็วๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดกันกันอยู่นะครับผม
เอฟ ซี ก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน
ครับ เอฟ ซี ก็อยากมานะครับเห็นจะมาหลายท่านอยู่นะครับ
เอฟซีก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ก็รอหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับช้างหายตกมันพอดีครับผม มารับตะกรุด ของอาจารย์ปู่ฤาษีป้อมด้วยนะครับ ถ้ามานะครับผม นี่ครับโอ้โห สวยงามมากครับ จานมือครับ นี่นะครับผม อาจารย์ก็อยู่เงียบๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ ไปขุดจักรจันทร์ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าไม่ว่าแต่ใครเลยครับช่วงนี้ครับ ไปไหนไม่ได้กันครับผม ใช่ไหมอาจารย์
หยุดเชื้อช่วยชาติ
ครับผม
ไม่ใช่ช่วยชาติช่วยชาวโลก ตราบใดยังมีวัคซีนก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ครับ
จริงช่วงนี้ระวังนะสุขภาพเพราะว่า มันก็จะมีพอเข้าหน้าฝนปุ๊บ มันก็จะมีโรคประจำถิ่นนะฮะคือโรคหวัด
ครับผม ครับ
โรคหวัดทุกวันนี้อันตรายก็ต้องดูแลสุขภาพพวกเราทุกคนกิน อะไรที่ร้อนๆกินน้ำร้อนนะฮะ เพื่อไม่เราไปเป็นหวัด เพราะหวัดทุกวันนี้มันพัฒนาตัวมันก็หนักกว่าหวัดแต่ก่อน พอหน้าฝนแล้วก็มีโรคประจำถิ่นโรค โรคหวัดโรคไข้เลือดออกทุกวันนี้ไข้เลือดออกมัน มีเลือดคนเป็นฮะแต่ก่อนก็เป็นแต่เด็กน้อย
ครับ
ทุกวันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นหมดเป็นก็อาจถึงตายได้ ก็อย่าประมาทนะฮะ
ครับผม
ฝนตกแล้วยุงมันก็ชุม
ใช่ครับอาจารย์
ไข้เลือดออกก็ไม่เป็นเหมือนสมัยเราเด็กๆแหละมันก็พัฒนาตัวมัน ไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับผม
ทุกวันนี้อยู่ก็อยู่ถ้าเราไม่ กินของไม่ถูกสุขลักษณะ พักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่ออกกำลังกายก็อันตรายฮะ
ครับผม
พอร่างกายมันอ่อนแอพอร่างกายมันอ่อนแอปุ๊บ โรคต่างๆมันก็รุมเร้า
ต้องออกกำลังกายบ่อยๆใช่ไหมอาจารย์
ครับ ดูแลสุขภาพเราดีๆพวกคนแก่ให้ระวังหนักๆพวกเป็นโรค
ครับผม
ภูมิแพ้หนึ่งละแล้วก็เบาหวานความดันเนี่ยพวกนี้อันตรายสุ่มเสี่ยง
ตอนนี้ก็ถักใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็อาจารย์ปู่ก็ได้ ทำตะกรุดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้อาจารย์ปู่ทำพิธีให้ครับผม สาธุครับ รับเลยอาจารย์
รับเลยเนาะ
ครับผม ครับสาธุครับ อันนี้ก็เป็นยาสมุนไพรนะครับ มาไว้ทานครับผม แก้โรค แก้ภัยครับผมวันนี้ ก็มารับตะกรุดแล้วนะครับนี่ครับผม ตะกรุดจานมือนะครับอักขระ อาจารย์ปู่ฤาษีป้อมนะครับจานให้นะครับผม นี่ครับผม เอฟ ซี ท่านใดมาเยี่ยมก็ รับของดีได้นะครับที่บ้านช้าง SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้นะครับ สาธุครับผม ครับก็สมควรแก่เวลานะครับจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมในวันนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ